ตอนนี้เราก็จะเงียบๆนะครับเนาะเพราะว่าเราต้องรอ ว่าฝูงปลามันเข้าบ่ ในข้างกระชังปลาบ่นะครับ
เป็นแบบ
มีปลาบ่อนตัวหนึ่งครับผม แต่ปลาบ่เยอะครับงวดนี้รู้สึกว่าปลาบ่เข้าปานใดครับ แต่ก็รอสักพักก่อนครับว่าจะได้ทอดบ่
ไปไว้ปัน
พี่ชายว่ามันหนีเบิดครับ ก็รอลุ้นเทื่อว่าจะได้ทอดแหบ่
แต่ถ้ามันอยู่มันสิบ่อนตอนนั้นเนี่ย
อืม พี่ชายบอกเปลี่ยนจุดไม้ใหม่ครับผมว่าเมื่อกี้ปลาบ่เข้าครับ ก็บ่ทันได้ทอดจะลองอีกจุดหนึ่งครับว่ามันมีปลาเข้าบ่ ลองติดตามครับเนาะ ว่ามื้อนี้จะได้ผลงาน ให้พี่น้องชมว่ามีปลา ติดแหจักโตครับผม
ข้าพนิสันที่หูหมอ
มาลุ้นนำกันนะครับว่า จะมีปลาติดแหจักโตครับ มารอลุ้นครับผม โอ้พี่น้อง ติด
ภาพบ่สวยเลย
กระชังปลาครับสงสัยงวดนี้จะได้ฟ้าวครับผม ก็มาลุ้นกันครับว่าจะได้จักตัวครับผมพี่น้อง
มันได้กับบ่นั้นภาพบ่งาม
โอ้งานแรกครับ <laughs> งานแรกงานเข้าลองดูครับ คิดว่าบ่น่ามีปลาครับมาลุ้นกันว่า แหติดขนาดนี้ มันจะมีปลาติดปลาเข้าแหบ่ครับ เอาลองดูครับลองดูมาลุ้น สิใช่ว่าบ่น่าติด <laughs> ชนบ่ มีชนบ่ บ่น่ามีเพราะแหเปิดครับถ้าแหเปิดลักษณะนี้ก็ส่วนมากก็จะบ่ค่อยอยู่ครับเพราะมันต้องออกตามที่แหมันเปิดครับผม มารอลุ้นครับแต่ก็ โอกาสก็จะมีบ้างตัวสองตัว ในการอาจจะมีบ้างครับตัวสองตัว มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ว่า หว่านแห โดนกระช่างปลาแล้วมันจะมีปลาติดบ่ รอลุ้นครับรอลุ้น
ค่าเสือกพอ
มันติด มันพี่ชายว่ามันติดเชือกผูกกระชังปลานะครับว่า
ค่าเสือก
มันก็เลยบ่ถึงพื้นครับผม เห็นไหม ติดครับ <laughs> ติดเชือก <laughs> เลยแหเลยบ่หุบเขา โอเคเป็นจังได ฟ้าวครับพี่น้อง <laughs> ฟ้าวครับ งวดนี้ ขอรอลุ้นใหม่นะครับเนาะ รับชมบรรยากาศที่น้ำแม่น้ำมูลนะครับว่าแม่น้ำมูล ช่วงเดือนพฤษภาเป็นจังไดครับ อันนี้เขามีการนี่คือเรือทรายนะครับเนาะ เรือขนทราย เรือขนทราย สวัสดีครับมาลุ้นครั้งที่สองนะครับน้องว่า ครั้งที่สองจะมีผลงานบ่ครับ ครั้งแรกเมื่อกี้ก็ทอดไปโดนกระชังปลาครับขอบกระชังติดกระชังปลา เลยบ่ได้ปลา สักตัวเลยครับ เอามางวดนี้ครับว่าจะเป็นจังได นิดนึงนิดนึง
เข้าใจบ่แล้ว
กี่มีปลาติดอยู่ครับตัวหนึ่ง <laughs> ช่วงนี้ลมแห้งครับ ก็บ่แห้งปานใดครับแต่ลมมันพัดเรือเป๋มาทางเดียว ลุ้นครั้งที่สองนะครับเนาะว่าจะมีปลาอีกตัวสักตัวบ่ จะมีปลามาติดแหสักตัวไหม ลุ้นครับลุ้นกันครับ ครับ มีสิทธิ์ลุ้นครับมีสิทธิ์ลุ้น นับจังหวะนะครับพี่น้อง นับจังหวะ เอา ว่านะครับ โอ้โห ก็ค่อนข้างก็บ่ค่อยแหบ่ค่อยแตกปานใดครับ แต่กระส่งนี่ก็ได้ลุ้นอยู่ ซ้ำนี่ได้ลุ้นบ่ อย่า ว่านแตกซ้ำ
นี่อยู่ครับมัน มีปลา
ว่ามีลุ้นอยู่ครับถ้าปลามันอยู่ครับ เพราะว่ามันต้องหว่านลมมันมาทางผลพอดีครับมันก็คือต้องตีแห ค่อนข้างจะ หว่านยากเพราะลมมันต้องเราต้องหว่านย้อนลมครับ มีชนบ่มีตำบ่ สงสัยจะแห้วอีกรอบแล้วครับ
ฟางแล้ว
มันจะฟ้าวอีก ก็ยังมาลุ้นกันครับซื่อๆสนุกสนานครับ ให้เห็นวิธีการ หาอยู่หากินอยู่แถวริมแม่น้ำมูลครับ ว่าเขาใช้ชีวิตจั่งใด นี่รอบๆเขาก็จะมีการ มาตกปลาก็มีครับ ตกปลาให้อาหารปลากระชัง นี่เป็นที่มีลมอยู่นะก็มีคนตกปลานะครับเนาะมันบ่แม่นหยังนะครับ ตัวพุ่นเขาก็จะเริ่มให้อาหารปลาช่วงเที่ยง ก็มี ถ้าไกลๆพุ่นนะครับเห็นบ่เห็นบ่รู้ครับแต่อยู่ไกลมาก มาลุ้น ปลานำกันดีกว่าครับ
ความแก่คนไทยมหาลัย
ว่าจะมีโต ที่ใช่ว่า ค่อนข้างจะเงียบครับว่าเงียบมากเลย
มันแรงมากหิมะ
ถ้ามันติดแหมันก็จะขึ้นมาที่ จอมเผาครับขึ้นมาตามไร่แหครับ อ้าวลุ้นกันครับ
นี่แหละ
ชับ
มี
ชับ กี่ตัวมีกี่ตัว มีปะ สงสัย <laughs> โอ้สงสัยปลากลัวกล่องครับพี่น้อง ปกติพี่ชายจะได้ปลาประจำนะครับงวดนี้
ว่าไปแล้ว
สงสัยปลาย่านกล่องครับ <laughs> ปลาย่านกล่อง บ่เข้าครับโอเคครับ
ว่าหลังเงี้ยจังหวะกัน
เขาก็คงจะ พอก่อนครับเพราะปลาบ่เข้าครับ แค่นี้ก่อนครับพี่น้อง ครับที่แรกว่าจะเศร้าแล้วครับ แต่พี่ชายว่า ลองทอดล่างแหสักครั้งก่อนขึ้นครับก่อนขึ้นฝั่งครับ ก็ มาลุ้นอีกเทื่อครับลุ้นแบบบ่ต้องลุ้นมากครับ <laughs> อย่าลุ้นมากลุ้นมากแล้วมันจะฟ้าวคือ2 บาทที่แล้วครับ มาลุ้นครับอีกที หวังหลายมันบ่ค่อยได้ครับ ถ้าลองแบบบ่ต้องหวังครับลองเบิ่ง เอาว่ามีก็มีปลาติดอยู่นะครับ <laughs> หนึ่งตัวปล่อยไปแล้วครับ ปลากระแยงครับ ปลากระแยงแม่น้ำมูล ชายมาลอง ทอดล่างแหกันทุกครั้งก่อนขึ้นฝั่งครับผม ลุ้นอีกทีครับ อ้าว พี่ชายว่าติดเชือกอีกแล้วครับ <laughs> เชือกแหอีก โอ้มื้อนี้เป็นหยังบ่ฮู้ครับแต่ว่า เฮ็ดหยังก็ติดๆขัดๆไปครับสงสัยพี่ชายก็อายกล้องคือกันครับ <laughs> มัวแต่ปลาอายกล้องคนทอดก็อายกล้องครับ มาลุ้นนำกันครับแต่ว่าคิดว่า น่าจะฟ้าวครับงวดนี้เพราะมันติดเชือกแหไอ้ติดเชือกที่เขาผูกกระชังครับ บ่มีชนมีชนบ่ บ่ชนแหครับเงียบกริบครับ แต่ก็บ่ยากเพราะปลาตัวมันตัวน้อยครับมันเป็น แหที แหจักเส้นยัน
สอง
2 เส้นครึ่ง แหประมาณ2 เส้นครึ่งครับจักศอกให้เขาใส่14
ประมาณ12
ประมาณ12 ศอกครับ
เดี๋ยวละ หลังแยกแล้ว
ในครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับมันจะพอแล้วครับว่าใน ให้ทอดแหครั้งนี้บ่ประสบความสำเร็จปานใดครับ ดูอีกที ว่าจะได้พอแต่จักตัวครับ
แมงน้ำหัวควันอย่างนั้น หย่อนปลาแถวเลยนะ
มีวะ
ปลาหน่อยตัวนี้
โอ้มีปลาขาวตัวตึงครับปลาอะไรดูดิขอดูปลาอธิบายชื่อปลากันครับว่ามันคือปลาอย่าง อันนี้บ้านเฮาเอิ้นปลาคุราม
นะ
ปลาคุรามครับตัวหนึ่งแล้วก็มีปลาอย่างตัวข้าง
คือกันนั่นแหละพยายามตามตัว
อ๋อคุราม3ตัวครับ นี่คงจะปล่อยนะครับเนาะเพราะว่าทอด ให้เห็นซื่อๆว่ามันเป็นปลาอย่างในแม่น้ำมูลครับนี่ปลาคุราม2ตัวตัวที่2นี่ตัวที่3ครับ
หลังนั่นแหละ
นี่ ไปแล้ว ใส่แล้ว มานี่ละ <laughs> อาย ได้แล้วครับ นี่ปลาคุรามครับเอิญ ก็บ่ประสบความสำเร็จครับคงจะปล่อยครับได้3ตัวครับ เอาไปกินก็คงจะบ่พอกินครับ <laughs> ปล่อยแล้วนะครับโอเค ขอบคุณนะครับติดตามรับชมครับ อิสานริมมูลครับ ครั้งนี้ก็คงจะฟ้าวครับมาแบบ นึกว่าจะมีผลงานให้พี่น้องชมครับกล่าว บ่มีครับ